สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube นะครับ ใน week นี้ครับผมจะพูดถึงอดีตนักฟุตบอล 2 คนนะครับที่เคยขัดแย้งกันนะครับได้แก่อัลฟ์ อิงเก้ ฮาแลนด์นะครับคุณพ่อของเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าของแมนซิตี้กับอีกคนนึงคือรอย คีนครับอดีตกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้ง 2 คนนี้ต้องบอกว่ามีความขัดแย้งกันชนิดที่ผ่านไปหลายสิบปีก็ยังไม่เผาผีกันนะครับเรื่องราวเป็นอย่างไรผมจะไปเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกครับ ในปี 1993 นะครับแมนยูเนี่ยซื้อรอย คีนตอนนั้นอายุ 22 ครับจากสโมสร Nottingham Forest ในราคา 3.75 ล้านปอนด์นะครับโดยตั้งใจครับเอามาแทนที่ของไบรอัน ร็อบสันที่อายุมากขึ้นเมื่อ Forest เนี่ยได้เงินมานะครับก็เอาไปซื้อกองกลางอีกคนนะครับเพื่อเอามาแทนที่ได้แก่อัลฟ์ อิงเก้ ฮาแลนด์กองกลางวัย 21 ปีจากสโมสรบรีนในลีกนอร์เวย์ครับแปลว่า 2 คนนี้เนี่ยเคยเกือบจะได้เล่นด้วยกันที่ Forest นะครับแต่ว่าคลาดกันไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเหตุการณ์ผ่านไป 4 ปีครับทั้งคู่ก็เติบโตในหน้าที่การงานของตัวเองนะครับรอย คีนเนี่ยถูกแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมปีศาจแดงคนใหม่นะครับแทนที่ของเอริก คันโตนาขณะที่ฮาแลนด์เนี่ยก็ย้ายจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับไปอยู่ทีมที่ใหญ่ขึ้นก็คือลีดส์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 2.5 ล้านปอนด์ครับวันที่ 27 กันยายน 1997 นะครับแมนยูเนี่ยมีโปรแกรมไปเยือนลีดส์ครับที่เอเลนโรดครับซึ่งรอย คีนกับอัลฟ์ อิงเก้ ฮาแลนด์เนี่ยลงเป็นตัวจริงทั้งคู่และปะทะกันตลอดทั้งเกมในแผงมิดฟิลด์นะครับจังหวะหนึ่งในเกมครับที่แมนยูเนี่ยกำลังบุกอยู่จู่ๆเนี่ยรอย คีนก็ร่วงลงไปกับพื้นแล้วนอนกุมหัวเข่าด้วยความเจ็บปวดครับซึ่งฮาแลนด์เนี่ยเขาโมโหครับเขาคิดว่ารอย คีนเนี่ยแกล้งทำแกล้งล้มลงไปในเขตโทษเพื่อเรียกจุดโทษนะครับจากจังหวะปะทะกันที่แบบไม่มีอะไรเลยครับเขาก็เลยตะคอกใส่รอย คีนที่นอนอยู่กับพื้นบอกว่าลุกขึ้นหยุดตบตาคนอื่นซะเถอะแต่วันนั้นเนี่ยจริงๆรอย คีนไม่ได้แกล้งนะครับเขาเจ็บหนักจริงๆนะครับแล้วก็ต้องโดนหามออกจากสนามทันทีซึ่งอเล็กซ์ เฟอร์กูสันเฮดโค้ชของแมนยูเนี่ยตอนนั้นเปลี่ยนตัวครบแล้วครับทำให้ทีมปีศาจแดงต้องเล่น 10-11 ในช่วงเวลาที่เหลือและสุดท้ายก็แพ้ลีดส์ไป 1-0 ครับซึ่งเมื่อโดนหามออกจากสนามเนี่ยรอย คีนก็เลยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับและผลการวินิจฉัยของแพทย์ก็คือเขา ACL หรือว่าเอ็นเข่าไขว้หน้าฉีกขาดลงเล่นไม่ได้อีก 1 ปีเต็มปิดฉากซีซั่นนั้นทันทีครับซึ่งการไม่มีรอย คีนคุมทัพกลางสนามเนี่ยทำให้แมนยูซีซั่น 1997-98 เนี่ยก็ต้องบอกว่าปั่นป่วนมากนะครับและสุดท้ายก็เสียแชมป์ให้กับอาร์เซนอลครับเมื่อทุกอย่างลงเอยแบบนี้นะครับทำให้รอย คีนเนี่ยเก็บความแค้นที่มีต่อฮาแลนด์เอาไว้ครับที่มาด่าว่าเขาแกล้งเจ็บทั้งที่เจ็บจริงและที่สำคัญเนี่ยยังทำให้ปีแรกของเขาในฐานะกัปตันทีมแมนยูเนี่ยจบลงด้วยการพลาดแชมป์อีกต่างหากทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้แชมป์มา 2 สมัยติดต่อกันนะครับเมื่อโดนอัลฟ์ อิงเก้ ฮาแลนด์เนี่ยหาว่าสำออยในสนามนะครับทำให้รอย คีนเนี่ยตั้งใจเอาไว้แล้วครับว่าสักวันหนึ่งเขาจะเล่นงานฮาแลนด์คืนแน่ๆครับ เหตุการณ์ผ่านไปครับเข้าสู่ซีซั่น 1998-99 เนี่ยรอยคีนหายเจ็บกลับมา จากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสลงสนามปะทะกับฮาแลนด์อยู่ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับแต่ว่าเขายังหาจังหวะเอาคืนไม่ได้ ก็เลยปล่อยไปก่อน รอโอกาสที่เหมาะสมยิ่งกว่านี้ก่อน เข้าสู่ซีซั่น 2000-2001 นะครับฮาแลนด์เนี่ยย้ายไปอยู่แมนซิตี้ครับและทั้งคู่มีโอกาสมาปะทะกันอีกครั้งในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในเดือนเมษายนปี 2001 นัดที่ 34 ของฤดูกาลครับคือณเวลานั้นเนี่ยแมนยูได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วใช่ไหมครับส่วนถ้วยอื่นก็ตกรอบไปหมดแล้ว ดังนั้นก็เลยเป็นโอกาสทองของรอยคีนถ้าเกิดจะเอาคืน คือถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยต้องเล่นตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าแม้เขาจะโดนแบนเนี่ยก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อทีมเพราะว่าได้แชมป์ไปแล้วครับเกมการแข่งขันในเดือนเมษายน 2001 เนี่ยเริ่มขึ้นนะครับแมนยูกับแมนซิตี้เสมอกันอยู่ 1-1 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทีนี้ครับนาทีที่ 85 เนี่ยรอยคีนเปิดปุ่มถีบไปที่เข่าขวาของฮาแลนด์อย่างโหดเหี้ยมครับกรรมการเดวิดอาเลเร่ครับเดินมาควักใบแดงไล่คีนออกจากสนามทันทีครับในตอนแรกเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับว่ารอยคีนเนี่ยคิดอะไรอยู่ครับบางทีเขาอาจจะแบบอยากเล่นบอลแต่ว่าเข้าบอลพลาดเข้าผิดจังหวะแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะบรรยากาศของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ทำให้เขารู้สึกอินกว่าปกติก็เลยเผลอเล่นแรงไปแบบนั้นก็เป็นได้ครับสุดท้ายเนี่ยวันนั้นคีนเนี่ยโดน FA ครับสั่งแบน4เกมและปรับเงิน 5,000 ปอนด์แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะแมนยูเนี่ยตอนนั้นได้แชมป์ลีกไปแล้วรอยคีนไม่สามารถลงสนามเกมที่ 35 36 37 และ 38 แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทีมได้แชมป์ไปแล้วสำหรับตัวฮาแลนด์นะครับก่อนที่จะโดนรอยคีนเสียบวันนั้นเนี่ยเขามีอาการเจ็บสะสมที่เข่าซ้ายอยู่แล้ว ยิ่งมารวมกับอาการบาดเจ็บใหม่ที่รอยคีนสร้างขึ้นที่เข่าขวาเนี่ยกลายเป็นว่าเขาก็เลยหมดสภาพการเป็นนักกีฬาไปเลยครับเพราะว่าเข่าสองข้างเนี่ยใช้การไม่ได้ครับจากวันที่โดนรอยคีนเล่นงานนะครับฮาแลนด์เนี่ยได้เล่นฟุตบอลอีกแค่3นัดก็ประกาศแขวนสตั๊ดในอายุ 30 ปีครับคือคุณหมอที่รักษาเนี่ยเขาวินิจฉัยนะครับว่าอาการของอัลฟ์ อิงเก้ ฮาแลนด์เนี่ยหนักเกินไปและต้องใช้เวลารักษาตัวอย่างน้อย 2 ปี ซึ่งต่อให้ผ่าตัดหายเจ็บกลับมาเนี่ยก็คงไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเหตุการณ์ก็ผ่านไปนะครับตัวฮาแลนด์เนี่ยถึงแม้จะแขวนสตั๊ดเนี่ยแต่เขาก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยน่าจะโชคร้ายเองในเคสของรอยคีนเนี่ยเหมือนจะรุนแรงก็จริงแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นจังหวะในเกมตัวรอยคีนจงใจเล่นบอลแต่พลาดมาโดนเขาเองก็ต้องยอมรับชะตาชีวิตกันไปครับแต่แล้วนะครับสิ่งที่ทำให้เรื่องทุกอย่างพลิกผันเนี่ยก็เกิดขึ้นครับในเดือนกันยายนปี 2002 นะครับเมื่อรอยคีนเนี่ยออกหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นอัตชีวประวัติของตัวเองในชื่อว่าคีนนะครับ Keane ครับซึ่งในเล่มนี้เนี่ยมีบางเรื่องที่รอยคีนเล่าออกมาและมันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาลครับในเล่มนี้เนี่ยมีบทหนึ่งนะครับที่รอยคีนเนี่ยเขียนบรรยายช็อตถีบฮาแลนด์อย่างละเอียดเลยนะครับอันนี้ผมอ้างอิงจากคำพูดของเขาในหนังสือเลยนะครับรอยคีนบอกครับว่าผมรอมานานกว่า 3 ปีในจังหวะนั้นผมเห็นเขาได้บอลใกล้ๆกับริมเส้นผมรอจังหวะที่ใช่ที่สุดและอัดเขาให้หนักถามว่าผมกะจะเล่นบอลหรือเปล่าก็คงอย่างนั้นมั้งแต่ว่ารับลูกถีบไปเลยไอ้ และอย่ามากล้าดียืนค้ำหัวหาว่าแกล้งเจ็บอีกและบอกเพื่อนชื่อเดวิดวีเทอรัลด้วยนะว่าถ้าเกิดเจอมันจะมีของฝากไปให้เหมือนกันและแน่นอนผมไม่ต้องรอให้ผู้ตัดสินดาวิดอาเรเล่ควักใบแดงผมหมุนตัวแล้วเดินออกนอกสนามไปด้วยตัวเองเลยคือพูดตรงๆนะผมไม่ได้เสียใจที่ทำลงไปหรอกสิ่งที่ผมคิดก็คือก็ช่างดีทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องรับกรรมกันไปเขาแค่โดนเอาคืนในโทษฐานที่มากวนใจผมและทุกคนรู้ว่าทัศนคติของผมในการเล่นฟุตบอลก็คือตาต่อตาฟันต่อฟันซึ่งเมื่ออัตชีวประวัติของคีนเนี่ยพิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับทำให้ตัวอัลฟ์อิงเก้ฮาแลนด์เนี่ยโกรธมากครับเพราะว่ามันแปลว่ารอยคีนเนี่ยจงใจจะเล่นงานเขานะครับเพื่อเอาคืนจากเหตุการณ์ในสมัยก่อนมันไม่ใช่จังหวะแบบ 50-50 แล้วก็พลาดแต่ว่ารอยคีนเนี่ยจงใจถีบเพื่อให้เขาบาดเจ็บครับซึ่งทำให้อัลฟ์อิงเก้ฮาแลนด์เนี่ยทำเรื่องถึง FA ครับให้ลงโทษรอยคีนทันทีขณะที่สื่อมวลชนอังกฤษเนี่ยก็ประณามรอยคีนครับว่าเฮ้ยคุณจะโหดยังไงก็ได้นะแต่ว่าเล่นงานเพื่อนร่วมอาชีพแบบนี้ไม่ได้ครับเมื่อมันกลายเป็นข่าวใหญ่ที่อังกฤษนะครับทำให้ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA เนี่ยสั่งทำการไต่สวนรอบใหม่ทันทีครับเพื่อหาข้อสรุปว่ารอยคีนจะโดนลงโทษเพิ่มเติมจากเดิมหรือไม่ครับ ช่วงปลายปี 2002 นะครับการไต่สวนเนี่ยถูกจัดขึ้นที่ห้องประชุมที่สนามรีบ็อกสเตเดียมในเมืองโบตันนะครับแม้นี่จะไม่ใช่ศาลครับแต่ว่าก็เป็นการสอบสวนอย่างเข้มข้นซึ่ง FA เนี่ยบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทั้งฝั่งรอยคีนและก็ฝั่งอัลฟ์อิงเก้ฮาแลนด์เนี่ยมีการตั้งทนายมาสู้คดีกันไม่ต่างอะไรกับศาลเลยนะครับการไต่สวนเริ่มขึ้นครับทนายของฝั่งฮาแลนด์เนี่ยมีชื่อว่าจิมสเตอร์แมนครับเป็นคนที่มีจิตวิทยาดีมากๆครับเขาหยิบหนังสืออัตชีวประวัติของคีนขึ้นมาแล้วก็ถามรอยคีนขึ้นมาครับว่านี่คือหนังสือของคุณใช่ไหมพอรอยคีนตอบว่าใช่เนี่ยทนายก็ถามต่อว่างั้นก็แปลว่าทุกคำที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นความจริงทั้งหมดใช่ไหมซึ่งคีนเนี่ยก็ตอบว่าใช่อีกครั้งนะครับแต่ก็อธิบายเพิ่มเติมว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เขียนเองแต่ก็ให้ Ghost Writer ครับที่ชื่อว่าเอมอนดันฟี่เป็นคนเขียนให้เขามีหน้าที่แค่เล่าเรื่องเฉยๆนะครับจากนั้นเนี่ยจิมสเตอร์แมนนะครับทนายของฮาแลนด์เนี่ยก็เปิดวิดีโอครับจังหวะที่รอยคีนเนี่ยเสียบฮาแลนด์ให้คณะกรรมการได้ดูชัดๆทุกมุมเลยนะครับแบบ slow motion ด้วยครับทำให้รอยคีนเนี่ยหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ระเบิดอารมณ์ออกมาในห้องไต่สวนครับเขาบอกว่าหยุดเล่นวิดีโอนี้สักทีเถอะแจ้งมาเลยว่าผมต้องโดนปรับเงินเท่าไหร่แล้วเราก็แยกย้ายกันไปดีไหมแต่ว่าการไต่สวนเนี่ยยังไม่จบนะครับทางจิมสเตอร์แมนเนี่ยเบิกตัวเอมอนดันฟี่ Ghost Writer เนี่ยขึ้นมาให้การกับคณะกรรมการของ FA ครับจิมสเตอร์แมนเนี่ยพูดขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยคุณดันฟี่ตอนที่รอยคีนเนี่ยเล่าให้คุณฟังถึงจังหวะที่เสียบใส่อัลฟ์อิเก้ฮาแลนด์เนี่ยคุณคิดว่าจังหวะนั้นรอยคีนตั้งใจทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพหรือเปล่าครับซึ่งเอมอนดันฟี่เนี่ย Ghost Writer เนี่ยก็ตอบว่าไม่มีข้อสงสัยเลยภาษาอังกฤษก็คือ without a doubt นะครับซึ่งจิมสเตอร์แมนนะครับก็ย้ำคำพูดของดันฟี่คำว่าไม่มีข้อสงสัยเลยครับก่อนจะกล่าวกับคณะกรรมการว่าโอเคเขาหมดคำถามแล้วครับใน step ต่อมานะครับตัวรอยคีนเนี่ยเป็นคนขึ้นให้การนะครับซึ่งเขาก็พยายามจะอธิบายครับว่า เกมฟุตบอลของเขาเนี่ยเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วคือถึงลูกถึงคนนะครับเขาเล่นหนักติดดาบเป็นประจำนะครับแต่ว่าลองไปถามนักเตะคนอื่นทั้งลีกเลยก็ได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนชอบทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพหรือเปล่า รอย คีนอธิบายต่อนะครับว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยคิดจะเล่นงานฮาแลนด์จริงๆเนี่ยคือทำไมเนี่ยเขาต้องปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานขนาดนี้นะครับซึ่งรอย คีนอธิบายครับเขาบอกว่าผมเนี่ยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางมันเป็นธรรมดาที่ต้องเสียบคู่แข่งหนักๆอยู่แล้วเป็นหน้าที่ของมิดฟิลด์นะครับคือไม่ใช่แบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาซะหน่อยที่จะเล่นแบบไม่ต้องรุนแรงก็ได้นอกจากนั้นเนี่ยตัวรอย คีนก็บอกนะครับว่าพอฮาแลนด์โดนเสียบเนี่ยเขาก็สามารถลุกขึ้นมาเล่นต่อได้จนจบเกมจากนั้นเนี่ยอีก4วันต่อมาฮาแลนด์ก็สามารถเล่นให้กับทีมชาตินอร์เวย์ได้อีกคือโอเคแหละว่ามันเป็นการเสียบที่แบบไม่ค่อยดีครับแต่ตัวรอย คีนเนี่ยมองว่ามันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวฮาแลนด์เนี่ยยังสามารถเล่นต่อได้ในอีก4วันต่อมาครับซึ่งรอย คีนเนี่ยก็อธิบายไปทุกอย่างทุกแง่มุมนะครับแต่ว่าคณะกรรมการไต่สวนเนี่ยไม่เห็นด้วยคือคนเราเนี่ยจะพูดอะไรก็ได้ครับแต่ว่าหลักฐานจากวิดีโอและสิ่งที่รอย คีนเนี่ยสื่อสารลงไปในอัตชีวประวัตินะครับมันชัดเจนจนเกินไปครับบทสรุปของการพิจารณาคดีก็ออกมานะครับรอย คีนเนี่ยโดนปรับเงิน 150,000 ปอนด์ซึ่งตอนนั้นเนี่ย1ปอนด์ประมาณ70 บาทนะครับแปลง่ายๆว่าเขาโดนปรับเงินประมาณ10 ล้านบาทไทยนะครับซึ่งเป็นค่าปรับที่สูงที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกณเวลานั้นด้วยนะครับโดยเงินส่วนหนึ่งเนี่ยของรอย คีนที่โดนปรับเนี่ยก็จะถูกเอาไปมอบให้กับอัลฟ์ อิงเก้ ฮาแลนด์ครับ นอกจาก 150,000 ปอนด์ที่ว่าแล้วนะครับรอย คีนเนี่ยต้องเสียเงินค่าทนายความให้กับทั้งสองฝ่ายอีก 50,000 ปอนด์นอกจากนั้นเนี่ยยังโดนต้นสังกัดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสั่งปรับเงินอีก 200,000 ปอนด์ครับรวมแล้วทั้งสิ้นนะครับรอย คีนเสียเงินในจังหวะเสียบครั้งนี้เนี่ยเป็นตัวเลข 400,000 ปอนด์หรือประมาณ 30 ล้านบาทครับขณะที่โทษแบนเนี่ยจากเดิมโดนแบนไปแล้ว 4 เกมในปี 2001 นะครับคราวนี้ในปี 2002 เนี่ยรอย คีนโดนแบนเพิ่มอีก 5 เกมครับเรื่องราวของคดีนี้เนี่ยก็จบลงไปนะครับซึ่งในแง่การตัดสินของ FA เนี่ยฮาแลนด์ก็ชนะนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้เงินค่าปรับนับแสนปอนด์อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่าไม่คุ้มหรอกครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ตัวฮาแลนด์เนี่ยต้องแขวนสตั๊ดในวัยแค่ 30 ปีเท่านั้นคือถ้าเกิดได้เล่นต่อเนี่ยยังไงก็น่าจะสร้างเงินได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยครับในปี 2008 นะครับหลังจากที่การตัดสินคดีเนี่ยผ่านมา 4 ปีตัวฮาแลนด์เนี่ยเปิดใจในเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าความรู้สึกที่โดนถีบเข่าเนี่ยยังคงอยู่มันไม่เคยจางหายไปเลยผมเลิกเล่นไปแล้วก็จริงนะครับแต่ว่ายังสัมผัสได้ถึงความเจ็บถามว่าการ tackle ของคีนเนี่ยทำให้ผมปิดฉากอาชีพหรือเปล่าคือเอาเป็นว่าหลังจากที่โดนเล่นงานในครั้งนั้นเนี่ยผมไม่เคยได้เล่นฟุตบอลครบ 90 นาทีอีกเลยถ้าเกิดมันไม่เกี่ยวข้องผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วและที่ผมเนี่ยออกมาเรียกร้องให้ FA เนี่ยลงโทษเขาในวันนั้นเพราะสิ่งที่เขาเขียนลงไปในหนังสือเนี่ยอาจจะเป็นบรรทัดฐานครับให้เด็กๆที่อ่านอยากทำตามฮีโร่ของตัวเองก็ได้เด็กๆเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าการทำร้ายคู่แข่งเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรครับตัวฮาแลนด์บอกครับว่าผมเนี่ยเล่นกองกลางเหมือนกันและก็มีเหตุการณ์ต้องปะทะกับคู่แข่งอยู่เสมอแต่จบเกมแล้วก็ควรจะจบจับมือกันก็จบไป ให้ทุกอย่างหยุดอยู่แค่ในสนาม นี่เป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นระหว่างผมกับรอยคีน จริงๆแล้วเนี่ยก็มีคนถกเถียงกันเหมือนกันนะครับว่ารอยคีนเนี่ยถีบเข่าขวาครับแต่ว่าฮาแลนด์เนี่ยบาดเจ็บเข่าซ้ายเรื้อรังนะครับจนต้องไปผ่าตัดเข่าซ้าย ดังนั้นเนี่ยการโดนถีบก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการแขวนสตั๊ดหรือเปล่านะครับแต่คำอธิบายของฮาแลนด์ก็คือพอเข่าเนี่ยบาดเจ็บพร้อมกัน2ข้างแบบนี้ คุณหมอก็เลยบอกว่าโอ้โหก็คงรักษาไม่ไหวแล้วแขวนสตั๊ดดีกว่า ดังนั้นเนี่ยการที่เขาต้องเลิกเล่นฟุตบอลยังไงก็เกี่ยวข้องกับจังหวะถีบของรอยคีนอย่างแน่นอนครับหลังจบเหตุการณ์นะครับฮาแลนด์ก็แขวนสตั๊ดนะครับแล้วก็ย้ายออกจากอังกฤษครับโดยพาลูกชายชื่อว่าเออร์ลิงเนี่ยกลับไปอยู่ที่นอร์เวย์ครับขณะที่รอยคีนเนี่ยเล่นฟุตบอลได้อีกไม่นานก็แขวนสตั๊ดนะครับแล้วก็ผันตัวไปเป็นโค้ชขณะที่ปัจจุบันเนี่ยรับงานเป็น commentator ครับฝั่งรอยคีนเนี่ยเคยกล่าวถึงเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าในชีวิตนี้ผมมีเรื่องที่ทำไปแล้วรู้สึกเสียใจหลายอย่างแต่การถีบฮาแลนด์ไม่ใช่หนึ่งในนั้นนะครับขณะที่ตัวของอัลฟ์อิงเก้ฮาแลนด์เนี่ยบอกครับว่าผมไม่ชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะผมทนไม่ได้กับนักเตะบางคนของพวกเขาซึ่งแม้จะไม่ได้เจาะจงชื่อเนี่ยแต่ทุกคนรู้กันว่าคำว่าบางคนของฮาแลนด์เนี่ยก็หมายถึงรอยคีนนั่นเองและนี่เลยครับคือความแค้นครับที่ลากยาวมา2ทศวรรษครับระหว่างฮาแลนด์กับคีนนะครับซึ่งแม้ปัจจุบันเนี่ยจะผ่านมาสู่รุ่นลูกแล้วครับแต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าความสัมพันธ์ของ2คนนี้จะดีขึ้นนะครับและบางทีเนี่ยอาจจะไม่ดีขึ้นไปตลอดชีวิตเลยก็เป็นได้ครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube นะครับเรื่องของฮาแลนด์กับเรื่องของรอยคีนก็ถือว่าเดือดนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานแล้วแต่ว่าย้อนกลับมาเล่าก็ยังรู้สึกสนุกอยู่นะครับยังไงก็เช่นเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องของวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.